คุณผู้ชมครับช่วงที่ สอง แล้วนะฮะกับการเก็บภาพบรรยากาศนะครับการออดิชั่นคว้าไมค์คว้าแชมป์ปี สี่ เพลงนี้ของคุณมาฝากกันนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ สอง แล้วกับการออดิชั่นนะครับแหมบรรยากาศก็ค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับผมก็อยากจะให้ติดตามกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยห้ามพลาดเลยนะฮะแล้วตอนนี้ครับบรรยากาศหน้าห้องออดิชั่นน้องๆเนี่ยก็กำลังทำสมาธิเน่บางคนคุ้นหน้าคุ้นตากัน บางคนก็เพิ่งจะเคยมาด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะโดยรวมๆของการออดิชั่นในวันนี้ครับผมภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่าคนเหนือเนี่ยนะฮะจะมีเสียงที่ใสแก้วเสียงที่เพราะแต่ไม่รู้ว่าจะจริงอย่างที่คำเขาพูดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพบรรยากาศมารออยู่แล้วนะครับพร้อมแล้วไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
ครับก็ผ่าน การประกวดเดอะสตาร์มาทั้งหมดหกปีแล้วครับแต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จนะครับก็เลยมาลองเวทีนี้เป็นครั้งแรกครับความหมายคว้าแชมป์ครับเคยออกอัลบั้มนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เซ็นสัญญาก็เลยครั้งนี้อยากจะทำฝันให้ตัวเองเป็นจริง มากขึ้นไปอีกฮะพร้อมคิดว่าพร้อมในในระดับหนึ่งครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดฮะกดดันก็ก็ถือว่ากดดันนะครับแต่สิ่งที่ทำวันนี้ก็คือเพื่อตัวเอง แล้วก็ถือเป็นการแข่งกับกับแข่งแข่งกับตัวเองมากกว่า ไม่ถือว่าเป็นการแข่งกับใครนะครับก็ยังไงก็เต็มที่ฮะ
แบกรักมานาน มานานแสนนานเต็มที่ อ้างว้างเดียวได้ อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
เสียงพุ่งดี นะครับเสียงเป็นลำๆเลยนะแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนคมชัด ข้อดีคือการ สื่อสายตาการสื่อรอยยิ้มกับคนดูนี่ถือว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นของนักร้องนะครับมีปัญหาอยู่อย่างคือพวกหางเสียงต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมันเก็บไม่ครบอ่ามันไม่คมตรงนั้น
ครับ
นะมันไม่คมตรงนั้นนะครับแล้วก็แผล บ่อยๆให้เห็นคือเสียง แหว่งแหว่งตกล่องเป็นบางจุดนี่เรื่องแรง การหายใจเรื่องแรงการ control control เนื้อเสียง นะฮะเอื้อนก็จะมีแกว่งๆเล็กน้อยให้เห็นนะครับ
หนาวแล้วนะพี่จ๋า สัญญิงสัญญา ยังจำได้ไหม หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจเฝ้า แต่รอ
เก่ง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 ถือว่า เอ่อเสียงใสเสียงเพราะ เป็นก็เป็นคนที่มีมีต้นทุนทางเสียงพอสมควรเลยคือหมายว่าตัวเสียงนี่เพราะมาก ฟังแล้วเมื่อเมื่อกี้ที่หลับตาไม่ใช่อะไรนะ จินตนาการว่าเออมันไปข้าวรวงเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็ดูว่า เอ่อถ้าเราลืมตาขึ้นเนี่ยเราจะเห็นการขยับปากเขาแบบไหนนะอะไรเมื่อกี้ที่คือที่สัมผัสได้คือ ต้นเสียงมันใส แล้วฟังมันเพลินแต่นี้อ่ามัน ก็พยายามจะดูว่าเอ๊ะทำไม เสียงมันไม่เปิดกว่านี้อยากได้ยินเสียงเปิดกว่านี้เมื่อกี้ที่จินตนาที่จินตนาการอยู่คือหมายความว่าลักษณะของเสียงเสียงของก้อยเนี่ย ก็เป็นเสียงที่ใสๆเล็กๆเหมือนกับคนอ้าปากไม่ไม่ได้ร้องเพลงอ้าปากกว้างๆใช่ไหมถ้าอ้าปากกว้างๆขึ้นมาอีกหน่อยมันก็ตัวเสียงก็จะคงก็จะกลมขึ้นมาอีกหน่อยกังวานขึ้นมาอีกหน่อยก็ไม่บีบจนเกินไปนะครับตอนนี้มันจะเหมือนแบบ อ้าปากแคบแล้วก็มีมีมีอยู่แถวเนี้ย
มันหนีบมันหนีบเสียง
ว่าฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า ยิ่งรักทำไมมันยิ่งเหงาเรายิ่งห่างไกล หากฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ในหัวใจ ช่วยเอ่ยมาสักคำได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า
อ่ะจานหนึ่งรอง
เบลมาวันนี้ เขาเรียกว่าเสียงมีความนุ่มนวลอบอุ่นดี จริงๆอ่าจริงๆเขาก็ร้องอาจจะ
เขาร็อก
ไม่เหมือนพี
สติง
อ่าก็ออกสตริงเหมือนเหมือน เหมือนกึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่งพีแต่ว่า อ่าเขาเรียกว่าเสียงไม่จะจ้านเหมือนพี พีเสด็จเนี่ยเขาจะมีช่วงพีคเขาเวลาเสียงสูงเขา ก็ขึ้นเลยปื๊ดเต็มที่แต่เราไปบังคับเสียงไว้ตอนช่วงสูงนิดหน่อยก็ทำให้มองดูว่าแม่น่าจะขึ้นน่าจะปีนไปได้อีกน่าจะสูงได้อีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ภาพรวมก็ถือว่า เบลทำดีเพราะว่าเคยผ่านเวทีของความหมายมาก็พอสมควรก็น่าจะรู้จิตใจของกรรมการหรือรู้มาตรฐานของรายการดีว่าน่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถือว่าทำกันบ้านมาพอสมควรเอาใจช่วยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผม
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเร ไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
อิ๋วถ่ายทอดเพลงของตั๊กแตนได้ดีนะ ได้ดีคือเสียงพูดอิ๋ว กับเสียงร้องเนี่ย ไม่ต่างกัน อืมคือเป็นเป็นคนที่พูดเสียงนี้แล้วก็ร้องออกมาก็มีมีเสียง เหมือนได้ยินเสียงที่ที่หนูพูดอ่ะ
ค่ะ
อ่าชัดเจนชัดเจนอ่าตัวเทคนิคการร้องอะไรต่างๆเนี่ย อิ๋วทำได้ดีทำได้ดี
ค่ะ
เมื่อคืนก็เพิ่งอัดเสียง ที่กรุงเทพอะตั๊กแตนก็เพิ่งอัดร้อง กับอาจารย์เมื่อคืนนี้เอง ก็บินมานี่ก็มาเจอตั๊กแตนสองอ๋อน่าสนใจน่าสนใจอยากให้เพิ่มเติมตรงท่อนกลางอะ ตรงท่อนกลางอ่ะหนูปิดปิดคำพวกนอหนูอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ที่ไม่ใช่แฟนเนี่ยนอหนูมันมาช้าไปหน่อยหนึ่ง มันถ้ามันหายมันจะเป็นแฟร์ แฟร์ถ้ามันไม่ชัด นิดหน่อยแค่นั้นเองนะในส่วนส่วนตัวปิดคำ นะฮะส่วนตัวอื่นๆที่หนูถ่ายทอดออกมาเนี่ยถือว่าหนูทำได้ดี นะครับขอให้โชคดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัว
อย่าเปิดเพลงนั้นได้ไหมถึงแม้จะตายชาติที่หนึ่ง เพราะมันสูญสิ้นความซึ้งอย่างที่เคยมี อย่าขอร้องพี่ดีเจ เอาแผ่นไปทิ้งให้ที เพราะแฟนประจำคลื่นนี้กำลังเสียแฟน
รู้จักรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับ ดูตั้งแต่มหนึ่งแล้วครับ ตั้งแต่อายุสิบสิบสามครับ สาเหตุที่ตัดตัดสินใจมาประกวดรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์เพราะอยากเป็นนักร้องครับ มีพี่บิวกับพี่ก๊อตเป็นไอดอลครับเอ่อถ้าพลาดวันนี้ปีหน้าปีอื่นก็จะมาประกวดอีกครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวันท่องคำเติมฝันปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
ครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
อ๋อครั้งแรกโอเคเข้าใจเข้าใจคือหมายความว่า
การประสบการณ์
ตรงนี้แหละ คือเวทีที่ฟลุก ได้แสดงออกนะครับที่ฟลุกเดินเข้ามาเลยแล้วก็ ยืนต่อหน้ากรรมการ แนะนำตัวเองเสร็จพร้อมจะร้องเนี่ยฟลุกตั้งสมาธิดีๆตั้งคีย์ดีๆเว้นช่วงสักหน่อยหนึ่งตั้งสมาธิแล้วคิดถึงเพลงนั้นก่อนก่อนจะตั้งคีย์เมื่อกี้เรารีบร้อนไปหน่อย ฟึบฟึบแล้วร้องเลยพอร้องเลยตั้งคีย์ต่ำตอนนี้ เพลงนี้เราร้องตั้งคีย์ต่ำมากนะ มันเริ่มดุงบุงมุงมุงมีตัวมันจะบึงบึงอย่างนี้ที่จริงเพลงนี้มันต้องตั้งขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ต้องมีสักแล้วเสียงจะเปิดเก็บประสบการณ์ตรงนี้ ไปไปเดิน ประกวดอีกเยอะๆแล้วก็หาเวทีแสดงออกอีกเยอะๆทุกก้าวเนี่ยมันจะสอนฟลุกให้ ต่อไปมันจะไม่ฟลุก มันคือฝีมือล้วนๆนะฮะ ขอให้โชคดีครับ
โชคดีฟลุกอ่า
แม่คุณผู้ชมครับเผลอแป๊บเดียวนะฮะเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับรายการของเราในวันนี้นะฮะบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างมีคนที่คุณผู้ชมเข้าตาบ้างหรือยังนะครับสำหรับการออดิชั่นของรายการของเรานะครับคว้าไมค์คว้าแชมป์ปีสี่เพลงนี้ของคุณในภาคเหนือที่จังหวัดพิษณุโลกนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะส่งข้อความมาทักทายกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับก็พิมพ์อะไรก็ได้อย่าพิมพ์ว่ารักพี่โส ชอบพี่การก็สามารถเชียร์กันมาได้ชมกันมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่งมาที่ สี่หกสี่สองตองเก้านั่นเองวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยเดี๋ยวสนจะเก็บภาพบรรยากาศการออดิชั่นมาฝากกันอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับวันนี้โสสรัตน์อัศวราชสกุลและรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ปีสี่เพลงนี้ของคุณต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
รักเจ้าเอ๋ยหัวใจเพรียกหา
เพราะได้เคียงน้อง
เป็นคนภายบ่มีความหมายเคียงไกลเจ้าบ่าว
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
ฮอดมือเจ้าแต่งอายได้ตำแหน่งมาเป็นเด็กเสิร์ฟ
นวล เจ้าพี่เอ๋ย
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ลม จูบลูบไหลเข้า รู เพิ่งรู้การโดนคนรักหักหลังมันทรมาน
ก็ไม่รู้จะติอะไรอ่ะไม่รู้จะติตรงไหนอ่ะ
อืม
อ๋อ
มาจะติให้
อ้าวอ้าวลองดู
นะ